เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกให้ไปที่ Windows กดที่ Model Info เปลี่ยนอันแรกเป็น Decimal เปลี่ยนหน่วยวัดเป็น ซี เอ็ม เปลี่ยนทศนิยมเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มาเริ่มสร้างกันเลย อย่างแรกเราจะใช้เครื่องมือ Rectangle สร้างสี่เหลี่ยมกว้าง ห้าสิบ ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วใช้เครื่องมือ Pull Push ดึงขึ้นมา สอง เซนติเมตร หมุนลงไปด้านล่างเพื่ออาจจะทำขาเก้าอี้ แล้วใช้เครื่องมือเศษสร้างสี่เหลี่ยมห่างจากขอบ สอง เซนติเมตร แล้วใช้เครื่องมือ Rectangle สร้างสี่เหลี่ยมเพื่อทำเป็นขามีขนาดกว้าง ห้า เซน และยาว ห้า เซนติเมตร ทำทั้งสี่มุมเลยนะครับ ต่อมาใช้เครื่องมือ Pull Push ดึงขาเก้าอี้ลงมา ห้าสิบ เซนติเมตร ทั้งสี่มุม แล้วหมุนขึ้นมาด้านบนเราจะมาทำพนักพิง ใช้เครื่องมือเศษสร้างสี่เหลี่ยมห่างจากขอบ สอง เซนติเมตร แล้ว ใช้เครื่องมือ Rectangle สร้างสี่เหลี่ยมที่มุมทำแค่สองด้านขนาดที่พิงกว้าง ห้าสิบ ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร ต่อมาเราจะมาสร้างที่พิงกันนะครับ ให้เครื่องมือ Tape Measurement หรือตลับเมตรวัดจากจุดสูงสุดแต่จากขอบของเสาลงมา สอง เซนติเมตร แล้ววัดต่อจากจุดแรก ลงมา สิบ เซนติเมตร แล้ว ใช้เครื่องมือ Rectangle สร้างสี่เหลี่ยม จากจุดที่วัดจุดแรกลงมาจุดที่สอง และใช้เครื่องมือ Pull Push ใช้เครื่องมือ Pull Push หดพนักพิงด้านหลังลงไป ศูนย์จุดสามห้า เซนแล้ว ก็หดด้านลงไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ เซนติเมตร แล้ว ใช้เครื่อง Eraser หรือยางลบลบเส้นที่ไม่สำคัญ เก้าอี้แบบที่หนึ่งจะไม่ฐานล่างความแข็งแรงจะไม่เท่าแบบที่สอง อย่างแรกให้ไปที่ Windows กดที่ Model Info เปลี่ยนอันแรกเป็น Decimal เปลี่ยนหน่วยวัดเป็น ซี เอ็ม เปลี่ยนทศนิยมเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มาเริ่มสร้างกันเลย อย่างแรกเราจะใช้เครื่องมือ Rectangle สร้างสี่เหลี่ยมกว้าง ห้าสิบ ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วใช้เครื่องมือ Pull Push ดึงขึ้นมา สอง เซนติเมตร หมุนลงไปด้านล่างเพื่ออาจจะทำขาเก้าอี้ แล้วใช้เครื่องมือเสร็จสร้างสี่เหลี่ยมห่างจากขอบ สอง เซนติเมตร แล้วใช้เครื่องมือ Rectangle สร้างสี่เหลี่ยมเพื่อทำเป็นขามีขนาดกว้าง ห้า เซนและยาว ห้า เซนติเมตร ใช้เครื่องมือ Pull Push ดึงขาเก้าอี้ลงมา ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วหมุนขึ้นมาด้านบนเราจะมาทำพนักพิง ใช้เครื่องมือเสร็จสร้างสี่เหลี่ยมห่างจากขอบ สอง เซนติเมตรแล้ว ใช้เครื่องมือ Rectangle สร้างสี่เหลี่ยมที่มุมทำแค่สองด้านขณะที่พิงกว้าง ห้าสิบ ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร ต่อมาเราจะมาสร้างที่พิงกันนะครับ ใช้เครื่องมือ Tape Measurement หรือตลับเมตรวัดจากจุดสูงสุดแต่จากขอบของเสาลงมา สอง เซนติเมตรแล้ววัดต่อจากจุดแรก ลงมา สิบ เซนติเมตรแล้ว ใช้เครื่องมือ Rectangle สร้างสี่เหลี่ยม จากจุดที่วัดจุดแรกลงมาจุดที่สอง และใช้เครื่องมือ Pull Push ต่อมาเราจะมาสร้างส่วนที่ยึดขาเก้าอี้ใช้เครื่องมือ Tape Measurement วัดจากขาเก้าอี้ขึ้นมา ห้า เซนติเมตร และก็วัดต่อจากจุดแรกขึ้นไปอีก ห้า เซนติเมตรแล้ว ใช้เครื่องมือ Rectangle วาดจากจุดที่วัดไว้ทั้งสองแล้ว ใช้เครื่องมือ Push ดึงให้ไปชนกันกับขาอีกฝั่งทำทั้งสองข้างเลย และวัดจากเส้นตามในคลิปมากึ่งกลางแล้ววัดจากกึ่งกลางออกไปซ้ายขวาข้างละ สองจุดห้า เซนติเมตร และใช้เครื่องมือ Rectangle วาดสี่เหลี่ยมจากซ้ายไปขวา และใช้เครื่องมือ Push Push ดึงมาให้ชนกับอีกฝั่งนึ่งแล้วลบเส้นที่ไม่สำคัญเพื่อความสวยงาม ต่อมาเราจะมาทำส่วนที่ไว้ยึดกับที่นั่งหมุนลงไปใต้ที่นั่งแล้ว ใช้ตลับเมตรวัดจากขอบเข้าไป สาม เซนติเมตรแล้ววัดจากขอบเข้าไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ เซนติเมตรแล้ว ใช้เครื่องมือ Rectangle วาดสี่เหลี่ยม จากจุดแรกมาจุดสองตามในคลิปเลยนะครับแล้ว ใช้เครื่องมือ Pull Push ดึงลงมา ห้า เซนติเมตรทำทั้งสี่ข้างเลย หลังจากนั้นเราจะยกเก้าอี้ขึ้นโดยการกด Ctrl A แล้ว ใช้เครื่องมือ Move กดที่ตัวเก้าอี้แล้ว ดึงขึ้นมา ห้าสิบ เซนติเมตร และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายไม่ท้ายสุดคือการใส่สีใช้เครื่องมือ Paint Bucket เลือกสีที่เราต้องการแล้วกดติดที่เก้าอี้แล้ว ลงสีส่วนใดก็ได้ ทั้งสองแบบมีความแข็งแรงที่ต่างกัน โดยแบบแรกจะมีความแข็งแรงน้อยแบบที่สองจะมีความแข็งแรงมากกว่าแบบแรก ขอบคุณที่รับชมคลิปขอบคุณทุกคนมารับชมคลิปนะครับ